เช้าวันที่ 5 ธันวาคม 2567 นะครับ เป็นวันหยุด ของประเทศไทยนะครับ เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ ผมอยู่ที่ท่าแขกนะครับ อากาศยามเช้าเย็นสบาย ผมพักอยู่เส้นหลังนาโบนี่นะ วันนี้ว่าจะไป พา FC นะครับ ไปกินข้าวเปียกในตำนาน ของเมืองท่าแขกนะครับ ข้าวเปียกดังในตำนาน ตำนานจริงๆนะครับ คนท่าแขกเขาจะรู้ดีนะครับ ลูกค้าเขาเต็มนะฮะ เป็นร้านเก่าร้านดังของเมืองท่าแขกนะครับ ประมาณ 7:20 นาทีประมาณนี้นะครับ คนก็ยังไม่เริ่มไปการกันนะครับ เพราะว่ามันรถไม่ติดนะฮะ แต่เด็กนักเรียนเขามากันแล้วนะฮะมาโรงเรียนกันแล้วนะครับ นะฮะ อันนี้โรงเรียนอะไรเนี่ย มัธยม นาโบ เด็กๆก็หาซื้ออะไรกินกัน โรงเรียนมัธยมต้นนาโบ ม.ต้นนะครับ บ้านนาโบ ถ้าเป็นม.ปลายก็จะอยู่บ้านจอมแจ้งนะครับ นอกนั้นก็จะมีโรงเรียนมัธยมลาวเวียดนะครับ ลาวเวียดนี้นักเรียนจะเยอะหน่อยนะฮะ แล้วก็ลาวญี่ปุ่น ยังไม่ถึงขั้นว่าหนาวมากนะฮะ ยังไม่ถึงขั้นว่าหนาวมาก อากาศเย็นๆนะครับ ประมาณ 20 องศาได้มั้ง มันจะมาเป็นพักๆอยู่ เดี๋ยวจะพาไปเลียบเส้นเลียบของนะครับ เลียบแม่น้ำของ น้ำของยามเช้านะครับ เห็นไหมตึกนี้เขาก็มาเปลี่ยนเป็นบ้านพัก อรดี อาราดีนะครับอรดี เห็นนักท่องเที่ยวเข้าพักเต็มเลยนะครับเมื่อวานแบบแบกเป้มาน่าจะเป็นแบบ ลักษณะโฮสเทลนะครับ บรรยากาศแม่น้ำโขงยามเช้านะครับ ถนนสิงคโปร์ ตั้งชื่อตามนายพลสิงคโปร์นะ ใช่หรือเปล่า เป็นนายพลหรือเปล่า ไม่ได้เกี่ยวกับประเทศสิงคโปร์นะครับ ตั้งชื่อตามบุคคลสำคัญนะครับ ถนนหนทางก็เป็น อันหนึ่งที่เขานิยมเอามาตั้งชื่อนะครับบางครั้งก็เอาไปตั้งชื่อเมืองนะครับ ก็เหมือนกันทั่วโลกนะครับ ร้านข้าวเปียกนางนินเจนินนะครับ ที่ผมจะพาไปนะ ผมก็ไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย ถ้ามาท่าแขกก็ต้องกินไปกินสัก1 ถึง 2 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าอยู่นานๆก็อาจจะ3 ครั้งถ้าอยู่เป็นเดือน2 เดือนนะ ถ้าแคมป์ของก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วมันอันตรายนะ ต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ย พอมันล้มนะครับ โอ้ย ปีกายนี่คือเห็นต่อหน้าต่อตาเลยล้มแบบดีมันบริเวณนั้นเนี่ยข้างหน้านี่แหละครับ ดีมันไม่แบบดีมันไม่โดนบ้านคนนะฮะเฮ้ยหมาน้อยตัวนี้น่ารักดี โซนริมโขงนี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ อาหารแบบลาวๆนะครับ โอ้ทุกวันนี้นี่ท่าแขกเนี่ยนักท่องเที่ยว ได้เรื่องนะครับได้เรื่องนะ นักท่องเที่ยวตะวันตกนี้มากันแบบ โอ้ ผมว่าใช้ได้นะ แล้วก็การมาของนักท่องเที่ยวตะวันตกนี่บางทีเขาก็ข้ามไปนครพนมอ่ะ อย่างเมื่อวานนี่ผมก็เห็นที่นครพนมนี่เห็นพอสมควรนะครับ ปกติแล้วนครพนมไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวตะวันตกนะฮะ มันก็เกื้อกูลกันนะ มาพักที่นี่ก็ไปพักที่โน่นบ้างบางครั้งก็ข้ามไป หาอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ร้านอาหารเวสต้า ร้านอาหารจีนนะครับ กำลังอะไรนะทาสีใหม่แล้วป่ะ ส่วนข้างหน้านี่คือโรงแรมนะครับ โรงแรมของกลุ่มทุนจีนนะครับขนาด9ชั้นน่าจะหลายร้อยห้องอยู่ด้วย เป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดของเมืองท่าแขกนะครับ กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับ แต่รายละเอียดก็ผมแนะนำให้ไปติดตามช่องหลักนะครับเอกคนเดินทางนะครับ ส่วนเรื่องพวกของกินนี่ผมจะมาลงคนหลงทางนะครับ <laughs> บางทีลงเยอะๆไปคนก็เบื่อนะครับก็เปลี่ยนแนวบ้างนะครับ รายได้ก็อาจจะพอได้เป็นค่าเช่ารถค่ารถ มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับค่าน้ำมันรถนะฮะ ไม่ได้มากมายหรอกครับทุกวันนี้นะครับ ทำ YouTube นะฮะคนทำเยอะแล้วก็คู่แข่ง YouTube เองก็เยอะนะครับ เขาก็จะพยายามให้เราขายของแต่ยอดวิวน้อยนะขายของมันก็ไม่ได้หรอกครับ ผ่านโปรแกรม Affiliate นะครับ นี่ฮะเจอเสา สูงๆนี่ก็นี่แหละครับร้านเจนินให้ดูเสาสูงๆเนี่ยครับ ข้ามโขงนี่นะครับ เสาไฟข้ามโขงนะ แล้วก็จะเจอร้านอยู่ตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็เจอโรงแรมก็ตรงมาทางนี้นะครับทางทิศตะวันออกนี่แหละครับ นะครับข้าวเปียกนางนินนะครับคนก็นั่งกินกันนะ ข้าวเปียกไก่ลาดนางนินนินนิน นะฮะ จะมีไก่เป็นตัวตัวโชว์อย่างนี้แหละครับ อร่อยแน่นอนแซ่บแน่นอนเนาะ รับประกันเอาข้าวเปียกเข่าเด้อ
โดย
ข้าวเปียกไก่เอ้ยข้าวเปียกเข่า
โดยโดย
เอาไก่เป็นโชว์เป็นตัวตัว เอาไข่พร้อมด้วยห้องไข่ล่ะ
ของเราก็ใส่บ่
ท่านก็เอาเครื่องในที่เป็นตับเด้อ
เอาใส่น้ำเพื่อนเลยบ่
ได้
โดย
บ่เอาที่มันเป็นไตเด้อ
มันขายเป็นชุดเลยนะ
เอาบ่ได้ก็ท่านเพราะว่ามันค่อยยำบ่ได้ถ้ามันอันนั้นแขวบ่ค่อยดีละ บ่เป็นหยัง นี่ครับหน้าตา ข้าวเปียกไก่ ใส่ไข่ด้วยนะครับ ก็ในแนวเหมือนกับข้าวต้มแหละครับ แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าลาว จะเอิ้นข้าวเปียกนะครับเนี่ยข้าวเปียกข้าวนะครับนี่ ข้าวมันเปียกนะครับก็จะมีข้าวเปียกข้าวข้าวเปียกเส้นนะครับ ร้อนๆนะครับ แนะนำนะครับอร่อยแน่นอนนะครับร้านนี้นะครับ ข้าวเปียกนางนินนะครับ แต่เหมือนว่าได้ข่าวว่าจะย้ายไปที่อื่นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับ อิ่มครับ ก็ โซนนี้จะเป็นพวกร้านตำ เป็นร้านแบบตูบๆนะครับเป็นตูบจะเยอะนะครับแคมของนะ บ้านจอมแจ้งนะครับ เห็นไหมต้นไม้ใหญ่ต้นมะม่วงใหญ่ เป็นเขตตึกเก่านะครับ ร้าง คือบรรยากาศยามเช้านี่มันสดชื่นนะฮะ โอ้จั่วน้อยนี่ปล่อยมือไว้ ไอ้ปล่อยมือขับรถถีบเนี่ยขี่รถถีบเนี่ยผมนึกถึงลูกสาวหลานนะลูกสาวนะครับ ลูกฮักนะ โอ้ล้มไม่เป็นท่าเลยนะมันดื้อมากเลยมันเด็กๆนะครับ พาลูกชาวบ้านเขาไปล้มด้วย ขี่ปล่อยมือ คนหลงทางนี้จะพยายาม แนะนำเสนอ อาหารการกินของแต่ละท้องถิ่นนะครับ ไปกินที่ไหนร้านไหน เมนูอะไรที่มันโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะแนะนำอย่างนั้นนะครับ ส่วนคนเดินทางนี้จะรีวิวสภาพบ้านเมืองนะครับ เส้นทางที่ไปอะไรอย่างนี้นะครับวิธีการดำรงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซันเซ็ตร้านนี้ก็ เป็นร้านอาหารชื่อดังแต่ว่า น่าจะย้ายนะครับ น่าจะย้าย ก็ทิวตาลสวยงามนะฮะ เอกลักษณ์ของท่าแขกต้องเป็นต้นตาลแคมของนะครับ ฝั่งนครพนมไม่มีนะ ฝั่งนี้มีนะครับต้นตาลนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีนะครับพวกปิ้งไก่นาปง ท่าแขกวิวแต่ก่อนผมมากินบ่อยนะแต่หลังๆผมไม่ได้มา ร้านปิ้งไก่นาปงเนี่ยนะครับ คือมาแล้วมันต้องกินหลายคนอะ เพราะว่า ไก่ตัวหนึ่งมันก็แพงเติบอยู่นะ กินไม่หมดหรอกครับ ลูกค้าเขาคนจีนนะฮะหลักๆเลยคนจีนนะครับ คนจีนที่มาทำงานที่ท่าแขกนะครับ นับวันยิ่งเยอะนะ <laughs> โรงงานเขาเริ่มจะทยอยเปิดแล้วนะครับ ทั้งดงใต้และก็นาคำนะครับ